ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่มีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม F นัดสุดท้ายนะครับที่จะต้องออกไปเยือนอิรักที่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน ซึ่งเป็นสนามกลางนะครับวันที่ 24 มีนาคมนี้ โดยทีมไทยตอนนี้สถานการณ์นะครับเป็นจ่าฝูงมีทั้งหมด 13 คะแนนจาก 5 นัดนะครับส่วนอิรักเป็นรองจ่าฝูงเล่นไป 4 นัดมีทั้งหมด 8 คะแนน เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนไทยนะครับบอกครับว่าตอนนี้ยืนยันว่าจะเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมนี้นะครับซึ่งจะมีเวลาในการฝึกซ้อมเพียงแค่ 3 วัน ส่วนนักเตะที่จะต้องลงเล่นให้กับทีมบุรีรัมย์วันที่ 16 มีนาคมนั้น ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบนะครับเพราะว่านักเตะเหล่านี้เล่นด้วยกันมานานแล้ว จากนั้นวันที่ 18 มีนาคมจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงสุดท้ายที่ประเทศอิหร่านอีก 1 สัปดาห์ ส่วนโปรแกรมการอุ่นเครื่องคงต้องยกเลิกไปทั้งหมดนะครับเนื่องจากนักเตะอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้ สำหรับการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยจำนวน 23 คนนั้นซิโก้บอกว่าอยากจะขอดูผลงานจากเกมแรกจากการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ ที่สำคัญต้องการเห็นฝีเท้าของนักเตะที่จะมีชื่อร่วมทีมชาติว่ามีฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง และต้องการดูสภาพความพร้อมของนักเตะแต่ละคนด้วยนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการประกาศรายชื่อได้วันที่ 7 มีนาคม อย่างไรก็ตามคิดว่านักเตะชุดนี้ยังจะต้องใช้นักเตะตัวหลักจากชุดที่ผ่านมาเกือบทั้งหมดนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ 2-3 คน ทางด้านเป้าหมายซิโก้บอกว่าทีมชาติไทยต้องเก็บคะแนนกลับบ้านให้ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากก็ตาม